โยโยโย
ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยพี่ทอมเขามาพี่เขาขับ
อะไร
เอส สิบสาม มา
ครับ
เดิมๆคันนี้ใครเอาก็สี่ล้านขึ้นไปเสนอมา
ครับ ได้ ได้ครับ
เพราะว่าค่าคอมกูก็สองแสนแล้ว
ได้ครับ
ถ่ายมาที่คนนี้ครับนี่เท่านั้นเลยนะครับ ทำไมถึงไปซื้อ เอส สิบสาม มาครับ
ทำไมเหรอ
อย่าตลกกูตามไม่ทัน
<laughs>
แหมกูรู้เลย
ชอบชอบเป็นความชอบส่วนตัว
อ๋ออยู่อเมริกา
มีไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คันแรก ก็หลายคันแล้วแหละพี่หนูก็เคยเห็นแล้วแหละ
หมายถึงรถ หมายถึงรถ
หมายถึงเมียมั้งเอ้ยอะไร รถสิครับ
เฮ้ย ชอบว่ะอย่างเงี้ย
หมายถึงหมายถึงรถ
อ๋
ไม่ใช่คันแรกหรอกแต่ว่ามันกลับมาเล่นอีกรอบนึงก็อยากเปลี่ยน
อ
feel บ้าง
ใช่ไหมสภาพอย่างนี้แม่งเท่าที่เห็นนะสมัยนี้นะไม่เคยเห็นแล้วอ่ะนี่คือคันแรกที่เห็นในช่วงสิบปีที่ผ่านมาเลยนี้เขามีแบบชื่อชื่อเฉพาะของมันไหม
อืม
เอส สิบสาม คันเนี้ยหมายถึงว่าชื่อรุ่น
ชื่อเฉพาะหมายถึงไง
เห็นมันมีแบบเซนกิ
อ๋อ
โคโคกิโกกิอะไรกันน่ะพวก เอส สิบสี่ เอส สิบห้า อะไรเงี้ย
เอส สิบสี่ มี เอส สิบสาม ไม่มี เอสสิบสาม
หรอ
คือเวลามาเปลี่ยน minor มันน้อยมากมันแทบไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยพี่
คันนี้มือเดียวเลยฮะ
ใช่อีกมือหนึ่งต้องจับประตูมันกระพือเวลาขับต้องสั่นอย่างเงี้ย
เจ้า อ๋อตอนแรกนึกว่ามีมือเดียวเจ้าของเป็นทหารผ่านสงครามเวียดนามมา
อืมใช่จอดกลางคืนเขาออกมาเช็ดรถให้
คันนี้นี่ตัวถังเทอร์โบแท้
ตัวถังเทอร์โบแท้
ยังเป็นเกียร์ออโต้จากโรงงานใช่ไหม
แต่เป็นเกียร์ออโต้ ใช่ original เป็นเกียร์ออโต้เลย
คือคันนี้แม่ง จากโรงงานเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
เดิมๆหมดเลย เบาะก็คุณลุงแบบเหมือนสมัยเราพ่อแม่เวลาออกศูนย์ก็เบาะผ้าจากญี่ปุ่นเขาก็ไปเปลี่ยนเบาะหนังกันอย่างเงี้ย
อ่าใช่
ยังเป็นอย่างนั้นอยู่เลย
ใช่ใช่เป็น concept แบบแก่ๆเลยคุณลุงเลยทรงคุณลุง
โคตรเจ๋ง เออเครื่องคือ เอส อาร์ ยี่สิบ เทอร์โบออโต้เดิมๆอยากเห็นน่ะพี่จอมเปิดให้ดูหน่อยได้ไหม
ใช่ ใช่ ใช่
อ๋อมีซันรูฟด้วยเห็นหลายคันก็ไม่มีนะเท่าที่เห็น
ใช่
เจ๋งว่ะ
ผมก็สลูปเดิม
ล้อเดิมกันชนเดิมอย่างคันนี้เอาจริงๆราคานี่ประมาณเท่าไหร่
ล้อเดิมกันชนเดิม ประมาณหมายถึงยังไงอ่ะซื้อหรือว่าซื้อขายกันตอนนี้หรืออะไร
เอาเอาราคาโลกเลยเนี่ยแบบเพราะตอนนี้อเมริกาเป็นตัวทำให้ราคาเราเปลี่ยนไปเยอะเลย
โห พูดยากอะมันแล้วแต่สภาพอะไม่รู้เลย
เนาะเห็นแม่งมีได้ตั้งแต่สองล้านถึงหกล้านเจ็ดล้านเนาะ
มันไม่มีราคากลางมันยังไม่มีราคากลางมากกว่า
แต่คันนี้ก็เปิดไว้ที่สี่ล้านเก้า
อันนี้คราวนี้ทำซื้อมาแพงด้วย
ไม่ใช่ทอมเปิดนะพี่เปิดเพราะว่า
อันนี้ต้องซื้อแพงเพราะว่าทำซื้อเอาสภาพ
อ๋อ เออ
โดยที่ยังไม่มีราคากลาง
สวยมากเลยอะเนี่ยไม่เคยทำสีเลยนะคานเดิมโอ้ยสวยจริงอ่ะ ก็กดมาแรงไหมแบบออโต้เทอร์โบ เอส อาร์ ยี่สิบเทอร์โบเดิมๆไม่เคยขับออโต้เลย
เพียงพอกับการใช้งาน
เหรอ
ใช่เพราะว่าคนนี้ทำเอามาไว้ใช้งานชีวิตประจำวันได้เกียร์ออโต้แอร์เย็น
เพลงเพราะไหมไม่มีวิทยุมีปะ
เพลงเพราะ มีแต่ว่ายังไม่ได้เปลี่ยนเป็นวิทยุเดิมกำลังรอใส่วิทยุเดิมอยู่
อันนี้แม่งยี่สิบปีที่แล้วป่ะวะ
ใช่
มึงยังไม่ได้เปลี่ยนเลยฮะ
ยังนี่ผมก็เลยไปสั่งฝากระโปรงมือสองอีกบานหนึ่งมาเพื่อจะเอาไอ้เนี่ย
ของเซฟิโลใช่ไหม เอ สามเอ็ด
ไม่ใช่ของพีเซียนี่ของพีเซีย
เฮ้ยเรียบร้อยครับรถพี่ทอมโอ้โหใครชอบก็เดี๋ยวไปดูในคลิปด้วยนะครับ
ครับ ใช่ได้เลย
ขอบคุณพี่ทอมมากนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปกติไม่ได้ออกมาง่ายๆอย่างนี้นะ
ช่องอะไรนะครับนี่ช่องอะไรนะครับ
ตัดเอาใหม่เอาใหม่ช่องอะไรนะครับใหม่
อันนี้ตัดออก
ตัดออกดิเฮีย
ตัดออกอากาศ
แต่ ตัดออกจากช่อง YouTube ไปเลยโอเคได้ปะ
อ๋อ โอเค
ขอบคุณพี่ทอมมากเลยครับโอ้โหเดี๋ยวมาขับรถเล่นกันใหม่เราก็มาอย่างเงี้ยกันประจำครับเดือนสองเดือนทีอะไรเงี้ย
ได้เลยได้เลยครับขอบคุณครับ ได้ครับ
เรามาดูคันนี้เจ้าของอยู่ตรงนั้นน้องกายมานี่ดิคันนี้ก็หายากนะปกติพอมีเห็นบ้างแต่คันนี้เป็นดีเซลเว้ย
นี่เลี้ยงรวมลูกค้าหรือเปล่า ค่ะ
นี่เจ้าของครับแนะนำตัวหน่อยครับน้องกาย
ครับผมชื่อกายนะครับผม นานๆได้ออกมาทีหนึ่งนะครับเมื่อกี้ก็โดนโทรตามเรียบร้อย
แม่ตามแม่ตาม
<laughs> เอออืมแฟนตาม
แฟนตามคันนี้เนี่ยข้อดีคือเป็น ซี ดี ไอ เป็นดีเซล
ประหยัดมากฮะ
ใช่ไหม
ใช่
ประหยัดใช่ไหมถ้าเทียบกับรถเบนซิน
ขับไปขับมาก็ประหยัดกว่า Vios ประหยัดกว่า Honda Jazz อีก
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงพี่ลอง
มึงทำคันนี้ซื้อพี่ไปก็เป็นเดิมๆเลยแล้วเอาไปแต่งอะไรมั่ง
ครับไม่ได้ทำอะไรตอนนี้ก็เปลี่ยนแค่ใส่ล้อ อี ห้าสิบห้า ครับแล้วก็
เปลี่ยนแต่งล้อแต่ง
ใส่โช้คคู่หน้าเป็นอวังกาศแค่นั้นเอง
เอ๊ะเปลี่ยนโช้คคู่หน้าทำไมถึงเปลี่ยนโช้คคู่หน้า
อ๋อหน้าเดิมๆมันสูงไปหน่อยพี่รู้สึกมัน
อ๋อ
ไม่ถูกใจ
คือเป็นเอาของโช้คเดิมของตัวอวังกาศ
ใช่เป็นเดิมแต่เหมือนเป็นรุ่นแบบ
ของแวกของ Touring ด้วยเหรอของ estate เหรอ
ครับก็เอามาใส่
ก็ไปหาว่าไงวะโช้คหน้าเดิมอวังกาศ estate
หาไปหามา <laughs> อยากได้ทรงนิดเดียวนิดหน่อย
อย่างร้อยนี้ก็คือ เอ เอ็ม จี ฮะ
ครับวันนี้ก็
part เดิมหมดเลยแต่สภาพนี้ก็หายากนะ
เยินเยิน
ราคาตอนนี้นี่ทะลุกันไปเก้าแสนล้านกว่าแล้วถ้าตัวดีเซลแถมหาไม่ได้ด้วยนะ
สภาพ ใช่ก็ไม่ค่อยเจอดีเซลพี่
แต่ตัวนี้เป็นตัวคลาสสิก option ไม่ค่อยมีอะไร
ครับดูแลง่าย
นั่นแหละ ดูแลง่ายประหยัด
ไม่มีอะไรให้พัง
มีแค่ช่วงล่างที่เป็นถุงลมคู่หลังเนี่ยซึ่งค่อนข้างดี เจ๋งมากสมมติมีคนมาจีบขายไหม
ใช่ ขาย
ขายเหรอประมาณเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่ถึงจะยอม
แต่ว่า มันยังไม่มีราคาในใจเลย
ต้องมีล้านสองอ่ะถึงจะยอมอ่ะอย่างต่ำแน่เลย
อ่ะยอมยอมยอม
ขึ้นไหมราคาขึ้นไหม
ใช่ป่ะ
ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆนะ
มึงทำงานทำการอะไรทำไมมีปัญญาขับเบนซ์แวนแบบนี้แถมอายุก็ยี่สิบกว่าๆทำไมถึงอยากขับส้องข้อนะที่ถามไป
โอ ย ก็ผมรู้สึกว่าส่วนตัวเนี่ยชอบ ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง อยู่แล้วครับก็เคยมีโอกาสขับตัวสี่ประตู
อ่า ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง ก็คือ E-Class ตากลมเขาเรียกอย่างนี้นิว
ใช่ พอเจอพอเจอแวนแล้วเป็นดีเซลเราก็ยิ่งชอบไปอีกเพราะว่าเราเป็นคนขับรถไกลฮะก็ แบบเดินทางไกลดีเซลยิ่งขับไกลๆก็ยิ่งประหยัด
อ่า
เราก็ตั้งว่าเราอยากได้อะไรอาจจะไม่ใช่แค่รถก็ได้อาจจะเป็น
อ่า
อย่างอื่นเงี้ยเราก็ตั้ง
พอเห็นรถที่ชอบปุ๊บดูเงินในบัญชีปั๊บเอ้ยไม่พอว่ะโทรหาแม่
ไม่ใช่แม่
มึงที่สรุปแทนก็คือว่าเขามองเห็นความคุ้มค่าของรถแล้วเขาไป present พ่อแม่เอ้ย พ่อแม่ซื้อไว้คันนี้ไม่ขาดทุนมันก็เป็นจริงภายในสองปีนะราคาขึ้นตลอด
เป็นทรัพย์สิน
เพราะฉะนั้นพ่อแม่เขาก็เชื่อใจแล้วว่าเฮ้ยลูกกูต่อให้เอาเงินกูไปซื้อส่วนหนึ่งแล้วเงินเขาส่วนหนึ่งแต่ว่าเขาลงทุนแบบที่ไม่มีศูนย์เปล่ามีแต่เพิ่มมูลค่านั่นแหละครับเพื่อนๆน้องๆขอบคุณน้องกายครับผม
ครับ
ไปดูคันนั้นกันต่อไหมฮะ
ครับผม
แหมคันนี้คือ Impreza
นี่ไง ลุงกำลัง สอบสวนอยู่
Impreza sti ตัวนี้เป็นสเปค C ด้วยก็หายากปกติก็จะเป็น wrx sti ใช่ไหม
อ่า
เขาเรียกโฉมนี้ว่าหน้าแมว
แล้วนี่เขาทำอะไร
ก็เขาก็เปรียบเปรยซูบารุมีหน้าเหยี่ยวหน้าหมู
อ่า
หน้าเสือหน้าแมว อะไรเงี้ยครับ ก็เป็นโฉมที่เรียกสำหรับ Subaru Impreza อย่างคันนี้ราคาในตลาดน่าจะประมาณเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เห็นตั้งกันล้านห้าครับประมาณนั้นใช่ครับ
ล้านห้าล้านห้านี่เป็นสเปค C ไหมหรือว่าไม่ใช่ทั่วไป
เออเป็น sti ทั่วไปใช่ครับ
โอ้ยอย่างนี้สเปค C ถ้าคันนี้เก็บงานเรียบร้อยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
อืมน่าจะประมาณล้านกลางๆแหละครับ
โอเค น้องแทนขายรถไม่แพงอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ
พ่อค้าก็ตัดได้เขาก็ให้ราคาพ่อค้า คนจะซื้อไปใช้เขาก็ให้ราคาดีนะครับ
<laughs>
น้องๆเพื่อนๆน้องแทนเนี่ยอายุประมาณเท่าไหร่
ครับผม ยี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบเก้าเนี่ยขายรถแบบหลักล้านเนี่ย พี่เห็นเยอะมากทำกิจการ car care ด้วย บอกน้องๆเพื่อนๆหน่อยทำยังไงถึงจะเป็นแบบน้องแทนได้วะ
อืมชอบครับ
ใช้ความชอบล้วนๆ
ใช่ ชอบและทำครับ
แล้วทุนน่ะ ทุนเริ่มต้นมาไง
ทุนก็ค่อยๆครับ
เห็นไหมอย่างพี่นุก็เหมือนกันก็เริ่มจากรถสามประตูคันเล็กๆอะไรเงี้ยเริ่มมาก็สะสมมา
ใช่ครับ
น้องแทนนี่ขายปอร์เช่ ขายเบนซ์ขายรถหรูทุกยี่ห้อ รวมไปถึงรถซิ่งด้วย รถเก่าก็เล่น ติดตามน้องแทนได้ที่ไหนครับ
เอ่อเพจ ที เอ็น Used Car ครับ
เย้ดูเครื่องได้ไหมคันนี้
ได้ครับ
เออ เออ แล้วคือสเปค C มันต่างกับตัว sti ทั่วไปไงอ่ะ
มัน พวกกระจกอะไรเงี้ยครับมันก็จะมีไล่ฝ้าแล้วก็ เป็นเหมือนเขาบอกกระจกมันบางกว่ามัน lightweight กว่าใช่ครับ
อ๋อ สเปค C ก็มีความเบากว่าตัว sti ปกติ
ใช่
เครื่องก็ต่างนะพี่
กันชนหน้าก็จะ
เครื่องต่างไงครับวี เค แอล ไปไกลๆกูดิ
เท่าที่
มึงมันกลุ่มเสี่ยง
เท่าที่รู้อ่ะก็คือเขาเขาจะคัดไอ้พวกก้านสูบลูกสูบ ทุกอย่างแบบให้มันแบบดีที่สุด
อันนี้คือเป็นความรู้ที่รู้อยู่แล้ว หรือ search Google เมื่อกี้
รู้อยู่แล้ว
เฮ้ย
ว้าว
หน้าตาไม่น่าฉลาดนะเราเนี่ย
ก็เคยจะซื้อไออิมอ่ะก็เลย search หาข้อมูล
มีอันนี้เขาก็มีของซิ่งติดมาบ้างนะหม้อน้ำบิส ฝาน้ำมันเครื่อง sti แต่มันก็อันนี้ sti มันก็มากับเครื่องแหละ เพราะมันเป็นเครื่องคอแดง sti นี่คันนี้เกียร์อะไรอ่ะ
เกียร์ manual ครับ
เกียร์ manual ด้วยหก speed
ใช่ครับใช่
โอ้ แจ่มตัวนี้มันมีเกียร์ไอ้นี่ด้วยใช่ไหมเขาเรียกว่าเกียร์อะไรนะ
ถ้าออโต้มันจะเป็น A-line ครับ
อ่าตัวไม่ค่อยเห็นนะโฉมเนี้ยมีวิ่งน้อยบนท้องถนนมากดำมันเป็นรอยง่ายอย่างนี้แหละ เอาไปขัดเก็บสีก็สวยละ
เดี๋ยวไปทำสีกับลุงหนุ่มครับ
เฮ้ยนั่นแหละครับ อูอูรอยัลคาราดครับ ร้านขายรถของเรามันช่างโชคดีจริงๆ
<laughs>
เดี๋ยวขอบคุณน้องแทนมากครับวันนี้สำหรับคันนี้นะฮะ sti Spec C หน้าแมว
ครับผมขอบคุณครับ